ผู้รอคอย ผู้รอคอยผู้รอคอยผู้รอคอยผู้คอยรอ
เชิญค่ะ เดี๋ยวรอข้างในนะเดี๋ยวตามไปนะแม่นะ
อะไรค่ะ
เขา
ลืม
ลืม
เขาบอกเขาสามท่องไปแล้วเขากลัวหลงไงมาเป็นเพื่อน
กลัวหลง มาแล้วมาแล้ว เข้าทางนี้เลยลูกเข้าข้างหน้าลูกเข้าข้างหน้าลูก เข้าข้างหน้าลูก
ปุ๊บ
ทำไมถึงเร็ว
โอ้ยถึงเร็วมากไปจอดทิ้งไปซอยนึง
จอดทิ้งไปซอยทำไมล่ะ
รถไวเกิน
แม่ร้องเพลงสนุกสนาน
แปลงร่างกันทุกคนเลย
ลูกลูกหลัง
แปลงร่างกันทุกคนเลยอ่ะ
สอง
มาเรียนตัวนี้ป่ะไม่จำไม่ได้
ตอนนี้แหละครับ เด็กแค่เสื้อ
ข้างในสวยมากนะลูกนะเดี๋ยวไปถ่าย
เด็กบอกโอ้ my god ใช่ไหม
แม่เจอหนูลายตุ๊กแก
อุ้ย อุ้ยจากไม่คิดเลย
จริง
อันถ่ายตรงนี้ก่อนถ่ายทีละลูกก่อน ถ่ายเจ้าสาวอ่ะ
ถ่ายน้องให้ทำก่อน แล้วก็มีธีมคริสต์มาสด้วย
ดู
แล้วฉันก็ไม่ถ่าย
สวยอุ้ย
อุ้ยถ่ายเจ้าสาวอ่ะ
ใครเจ้าสาวตั้งเป็นนี่
แม่เจ้าบ่าว
เป็นแม่
อุ้ยเจ้าสาวยืนถ่ายรูป
โบไง
ขอถ่ายเต็มตัว ถอยไม่ได้
บังไหม
ไม่ได้เจอกันนาน
สบายดีไหม
สบายดีครับไม่เจอกันตั้งเกือบชั่วโมง
พี่วนอยู่สองรอบอ่ะ
ไป เดี๋ยวไหนเดี๋ยวไหนเดี๋ยวไหนเดี๋ยวนั้นแหละเดี๋ยวนั้นแหละเดี๋ยวนั้นแหละ
ไม่เห็นดิ้นเลยมา
เขารอหนูตั้งแต่บ่ายแล้วลูก
บอกว่าโอ้ my god ไม่อยากเชื่อเลยว่าเจอ
วันแล้ว
นี้
เขาอยู่ในรถไม่คุยหรอ
เนี่ย
เขารอหนูตั้งแต่บ่ายแล้วลูกแม่มาเจอเขาตั้งแต่ตอนบ่าย
ตรงนู้นได้ไหมอ่ะ
ตรงนี้สว่าง
เดี๋ยวเอาอะไร
อุ้ยน้องหนู
เขารู้จักพี่อ้านเขาบอกว่าเขาดู YouTube
คนนี้เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
ใช่ไหมลูก
น้องบอกว่า iPad อยู่
น้องเปิดไฟให้นะแป๊บนึงนะต่อนะไฟสวยแสงสว่าง
ของเบอร์เบอร์เบอร์
เอาแบบเหมือนไม่ง่วง
เอาแบบเหมือไม่ง่วง
ตาม
มองโบจะเบอร์ดี
ฮะมองโบเบอร์สมองเบอร์
หลับหรือเปล่าบนรถ
ไม่ได้หลับเลยมันจะหาเพลงมาร้องไอ้นี่เว็บก็เด้งเข้าเว็บเข้าไม่ได้ออก
อันนั่งตรงนี้ได้ไหม
บันไดชั้นสองสวยมาก
ไหน
ชั้นสองสวยมาก
ถ่ายให้น้องโบ
เนี่ยบันไดทางขึ้นสวยมาก
จัดแล้วก็มีตรงนี้มาเพิ่งจัดเสร็จวันนี้เลย
ใช่
เชิญครับ
เชิญ
เอาไปทำหุ่นเอาไปทำหุ่น
เท้าคางเท้าคางดีกว่าโอเคไม่ โอเคก็ได้
นี่ไม่ถนัด
มือเท้าปากเนี่ยเหรอ
เอา
เท้าข้างเดียวเอาขอเท่
ปางมุมเยอะมาก
ๆก็น่ารักอยู่ดี
ปางมุมเยอะมากเปลี่ยนมุม มุมเยอะมาก
เยอะมากเปลี่ยน
พี่จ๋าแม่เลยน้องอ่านก็น่ารัก
แม่เราถ่ายรูปคู่ตรงนี้ก่อนเลย
ได้
เพราะว่ามันสวย
ได้
น่ารักจังเลย
สวยเลยแม่
คอนอ่ะ
เดี๋ยวที่แปด
อันนี้สว่างค่ะ
ต้องทำตัวยังไงวันที่8
ทำยังไงดีเรา
งานแต่ง
แม่เราทำยังไง
งานแต่งลูกสาวแม่ลินนะ
แบบไหน
วันที่8นี้วันนี้เราแต่งลูกแม่ลิน
8 ธันวา
ใช่แล้วหนูก็ต่อด้วย
<laughs>
แล้วก็หนูก็ต่อด้วยคุณมาช่วยมันเกิดมันแต่งงานลูกสาวแม่ลิน
ต่ออยู่ตรงกลาง
เอาไปเลย
ต่อถ่ายก่อนเลยถ่ายก่อนเลย
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
คนต่อไปลูก เดี๋ยวรอข้างนอกนะเดี๋ยวไปถาม
เอาโบทิ้งให้เลยแล้ว
เดินไปหา
โบอย่าเพิ่งไปจ้า
คีบแล้ว
ใครต่อไปลูก
สั่นมากเลยขับรถเหยียบเรา
ต่อ
หลายนาที
แม่จะได้เอาผ้าไปแปะข้างฝาใหม่แล้ว หัวใจหน่อย
เมื่อกี้แม่ยิ้มแบบต่อเมื่อกี้แม่ได้ยิ้มไหม
โอ้โห
หัวใจหน่อย
โอ้โหยังไม่รู้จะว่ายังไง
เข้าเลยค่ะใครก็ได้
เอาถ่ายก่อนถ่ายก่อนจะรูปแปะข้างฝา
ภาพเดิม น้องลูกหนูไปลูกไป
น้ำอะไป
อื่นไม่เคยเป็น
น้ำไปสิน้ำ
ใครอ่ะใครจะเข้า
มาเลย
เอาเราไปร้องเพลงแล้วเหรอ เดี๋ยวเอาเออาร์ไปนะ เออาร์
วันนี้รายได้มาก
ถือสองแผ่น
ไปต่อ
อ๋อ
หนูก็ได้อ่ะซันน้องซันครับ
แป๊บนึงลูกนะแป๊บนึงนะครับไปตัวเล็กนะ
เด็กน้อยวันนี้
อุ้ย ขอโทษ ฝากนะน้ำจ้ะ
อันนี้กดไลค์
ได้ไหม
ได้ได้
เสียบไว้เสียบไว้
พอแล้วต่อ
คนต่อไปลูก
ครับ
ลูกมา
พี่ตุ้มยืนเลย
ยืนแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
คนต่อไปลูก
ต่อเลยค่ะ
เอาไป
พี่
เรารู้นาทีนี่
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็พี่วีเยอะมากเลย
ตอนนี้บอกแบ่งสองกล้องไงบอกแบ่ง
จมือ
เหมือนเด็กน้อยเลยสองคนเด็กเด็ก
เอาหัวใจตั้งขึ้นหน่อย โอเค
เออ
อ้าว
โทรศัพท์ใครอ่ะ เอ๋ครับพี่เอ๋
สัตว์เลย
พี่น้ำถือให้พี่เอ๋หน่อย
เดี๋ยวเลยหาสามีไม่เจอหาสามี
ไม่ได้ไปดู
ไปร้องเพลงแล้วมั้งน่ะ
มีคนไปไหนนะ เอาไปเอาไปเอาไปยังไม่ได้ทำมัวแต่แซว ทำไมเขาต้องอ้าปากด้วย
จะเข้าไป
พี่เอสุภาชัย
ก็ยังสงสัยว่าใคร
พี่ปาง
เดิมเลย
ตรงนี้
อันไปข้างนอก น่าจะไปทางนั้นเพราะไม่อยาก
ห้องนี้สามารถเขาแต่งห้องคริสต์มาสเหรอ
นี่มีโต๊ะมีห้องคริสต์มาสด้วยค่ะ
ขอใช้หน่อยนะ อุ้ยซานต้า
โอ้โผล่หน้าต่างโผล่หน้าต่างโผล่หน้าต่างแล้ว
หนูอยากขโมยของขวัญตอนนะลูก
อุ้ยอ่ะ
ไปแล้วเดี๋ยวน้อง
ที่กล้องไหนอะคะ
เข้าทางนี้ลูก
โอเค หนูขอถ่ายและอันเดียวหน่อยนะคะ
ถ่ายไม่ได้
เอาเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้อง เอาเดี๋ยวน้องก่อนนะ
ต้าหันมาลูก
เก็บต้นคริสต์มาสได้ไม่หมดอ่ะ
เลยจะหัว อยู่ไหนถ่ายก็ได้เนี่ย สวย
ใครร้องนะ
ไม่เขาไม่ขึ้นบนเวทีด้วยพี่ก็ไม่รู้
พี่สาวใช่ไหม
คาราโอเกะ
ไม่แน่ใจเขาไม่ขึ้นเวที
ท่าแซนต้าไงนะ แซนต้าทำท่าไง
ทำเร็วเร็วเร็วทำ
มีท่าทำ
กระดกกระดก
เอามาที่ลูกไม้ข้าวแล้วก็หมดนะไปลูก
ขอ Y2K ทีนึง
ได้ไม่ได้
โอ้
เดี๋ยวพาไป
กับพี่บัวไป ให้พี่บัว
ขอหน้าดีเจนุ้ย
ขอหน้าดีเจ
ได้ยังลูก
ดีเจหัวเราะแบบอ้า
ปาได้ยังลูก
ช็อตช็อตช็อต
พี่ลิน
ช็อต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 น่ารักอ่ะ ไม่เหมือนดีเจนุ้ย
นี่ไงน้องคนนี้
เอามาคนนี้แหละคนนี้ แต่กลางวันแล้วตื่นเต้นมากคนนี้
คนนี้
กล้องไหนลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายอยู่
ไม่เป็นไร
ไม่ชัดเลยอ่ะถ่ายแล้วเมื่อกี้ข้างหลังแต่ว่าอยากให้วิวสวย
1 2 3
มองกล้องลูกมองกล้อง
1 2 3
โอ้ไม่ต้องลูกเยอะมาก
ไม่รู้กล้องไหน
ลูกดก
เสียงกรี๊ดแบบเมื่อกี้สิ
กลางวันแล้วตื่นเต้นมากอันนี้เดี๋ยวแล้วนะ ใครเข้า ไม่
จะไปไหนล่ะ
มากเลยใช่ไหมคะ ใช่ก็ต้องวันเต้นใหญ่เลย
ติ๊กติ๊ก
ไม่เป็นไรพี่ถ่ายแล้ว โบทิ้งหนูไปแล้ว ไอ้โบอ๋อโบร้องเพลง
โบไปร้องเพลง
โบร้องเพลง
โบไปร้องเพลง
วันนะ
นี่ไงโบ
ตามศิลปินแล้ว
นึกว่าโบร้องเพลง
โอเค
เออเสียงมันไม่น่าร้องเพลง
ไปแล้วเดี๋ยวน้องเลยเข้า
ไปแล้วเดี๋ยวเสียงมันไม่น่าร้องเพลงได้หรอก
ปางยืนถ่ายตรงหน้าต่างสวยไหม
มันถ่ายไม่ได้ พอแล้วพี่
เพลงแรกเดี๋ยวทุกคนไปถ่ายเราอยู่เฉยๆไม่เดี๋ยวห้องเดี๋ยวไปถ่ายข้างในได้เลยแม่ เราร้องเพลงข้างในเลยแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายข้างใน
ปุ๊บร้องเลย
เอออะไรก็ทำ
รออยู่นี่ก่อนใช่ปะ
อะไรก็ทำ
เดี๋ยวไม่สวยเลยนะไม่เดินนำหน้าบอกมานี่มัน เอาปลาไปนำหน้า
ต่อ
ลูกต่อ
ขอเสียงปรบมือแม่ๆต้อนรับลูกชายสุดที่รักของเราค่ะไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์ค่ะ